สวัสดีครับ ผู้ปกครองและนักศึกษาทุกคนนะครับ ผมอาจารย์มานะชัยพิมพ์สวัสดิ์นะครับ เป็นตัวแทนของแผนกช่างยนต์นะครับก่อนอื่นก็ขอต้อนรับ นักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับ ในแผนกช่างยนต์นะครับ เรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เราเปิดหลักสูตรของสาขายานยนต์ไฟฟ้านะครับ น้องๆที่เรียนปวชนะครับ จบ นะครับในปวชปีสามนะที่จะสนใจนะครับ ศึกษาต่อปวสของสาขายานยนต์ไฟฟ้าได้นะครับแผนกช่างยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เรามีบุคลากรที่มากด้วยความรู้ความสามารถนะครับถ้าสถานการณ์โควิดนะครับ เบาบางลงไปนะครับ หรือเปิดเรียนปกตินะครับ ผมนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าแผนกช่างยนต์นั้นเราจะลงฝึกปฏิบัติจริงนะครับ เรียนรู้จริงนะครับ และสนุกนะครับกับการเรียนรู้นะครับ ก็ในตัวแทนของครูนะครับของแผนกช่างยนต์ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการนะครับ สุดท้ายนะครับขอให้ นักศึกษาทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ